นอน ก่อนนี่ออกนอหลายเนี่ย
กำลังออกก็มีคุณนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนค่ะมื้อนี้ก็พามาเขาป่าหน่อไม้เนาะ มากระเที่ยงแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ไปตามไปลุ้นไปชมกันค่ะว่ามื้อนี้สิมานบ่สิงามสิอวบสิอ้วคือมื้อนั้นบ่ฝนก็บ่ตกเลยค่ะทางนี้พี่น้อง บ่ตกบ่ตอด
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ไปค่ะ เขาป่าหน่อไม้ไฟจ้ะ
หนอใหม่คือเก่าแหละครับ
แหนงนี่ ปักไงเลย
นี่ หนอใหญ่ๆครับ
หยุดต่ำเล่น เอาตัวนั้นบ่
เอา
กำลังแตกออกจากแหนงเพิ่นเนาะจ้ะ
เอาแหนงหนึ่ง เมน
นี่กำลังพกแกงเลยตอนนี้ พอดีคำ
บ่สิมันจำไดครับพี่น้อง
สิปงบ่ ว่า
ฝนบ่ตก
พี่โอ้ย
เฮ้ย แต่หลังจากนี้ก็บางเทื่อก็สิถอนมันแล้วครับพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ นี่ครับ
ตอนมันหาแย่ไข่มดแดงไปสั่นละ
นี่ ได้เวลาถอนแล้ว ยามนั้นก็สิยากหาเห็ดอีกพี่น้อง
เอ้า ตัวนี้เขาหักไปแล้วตัวนี้
หักไปแล้วนะฮะนอน ถอนแล้วก็สิได้หุดให้หุดหน้า เตรียม หาวงวานเขา ต่อไปครับพี่น้องเอ้าลุ้นกันไปครับมื้อนี้ สิหมานซำใด ไอ้
พูนอยู่ฟังคุณ
เนาะเขาได้บ่ล่ะ บ่ได้มาสองมือยาว ยาวมืดอีกแล้วพี่มา
ยาวก็ได้หลาย
มายัง
มาเร็ว
อุ้ย พูนทั้งข้าง
ข้างใดอีก
เห็นบ่ข้างๆพูนพูนพูน พูนหูข้างบ่ เอา เอา เอาพี่น้องเอาซอยบอกเนี่ย ข้างตัวนี้ทั้งหน้าครับ เอาข้างครับข้าง โอ้ย พูนทั้งใน
โอ้ยยาวหมด
เงาพูน
นี่อีกบ่
พูนทั้งพูนทั้งพูน อยู่ข้างพูนบ่นี่
ไปฟังพุ่น อัดพี่น้องอวบคัก
โอ้ย นี่ข้างล่าง
นี่นะ งามแฮง
นี่ครับ อากาศก็ร้อนคักเลยพี่น้องเอ้ยี
อ บแดดเป็นตาพายุลงคัก
โอ้
ชัดแจ๋วบ่
ร้อนแห้ง
เห็นบ่ อวบ
อุณหภูมิมื้อนี้คือสิจังอยู่พี่น้องเอ้ย
ขณะนี้บ่ทันได้เบิ่ง
ที่ข้างใน นับมือสิฮ้อนไปหนา
ใส่ละบ่ออก บอกมันแหนง
คุณครับอู้งาม
โอ้ย จะสีนี้ได้หลายจ้ะพี่น้อง แกะมวน โอ้ย นิ้วมือก็อันนี้สวกมันใหญ่กว่ากัน
มีบ่
มากินหาอยากขอก็ได้มาเอาค่ะเพราะว่าหมู่เฮาหาหน่อไม้ไฟ
แมน
แข็ง
นี่ นี่ครับ อู้ทางฝุ่นงามนั่นก้อนนั่นงาม
คอยฝากออกไป
แมน
ที่ตัวใหญ่ๆเลยก่อนนะ
อ่ะก้อนนี้หลายแน่ครับพี่น้องบ้านนี้
งามจ้ะ
งามเลย เออเกือบถึก
หน่อใหม่ <laughs> เฮากะสีออกคำๆเนาะ
แม่น
<laughs> ปีนี้ บ่เขียว
อุ้ยนี่เกือบเหยียบนี่
นี่ตาย พี่ไม่สวก
นอน ก่อนนี่ออกนอหลายเนี่ย
พี่
อู้
กำลังออกก็มีคุณนะ
เดี๋ยวบ่เห็นอ๋อนี่
งามเลย ตัวนี้ยังตัด หมดแล้ว
นี่บ่
หมดแล้วไปออกไปโกง
นะคือสิเข้าได้คนเดียวครับพี่น้อง บ่มีทางเข้า เนี่ย
ตัดเลยล่ะ
เอาก่อน เอา แล้วยัง
หมดละสามโน
มีเนียงงามๆอยู่พี่น้อง โอ้ย
ออกดีอยู่เลยหัก ฝนบ่ดี
แทงขึ้นเต็มอยู่
นี่จ้ะโอ้ย
หักครึ่งเลยเด้อ
หลายแห้งพี่น้อง
อากาศจังได้จังหอนแห้งเลยพี่น้องนี่จกเอาซึ่งถึงก่อนมี มันเข้าไปได้บ่
โอ้ยหนอ ปาดพี่น้อง
แหนงเพิ่นเด้นี่
แหนงว่าแต่หนอ
พูดทางหลังก็มี
ยับเข้ามา
รูปแน่ทั้งพุ่น นั่นแหละ
นี่นะ นี่
เอา
เอาเลยเด้อ
นี่ครับ ก็นี่งามแห้ง
อุ้ย ตัวนี้มันบังขี้เถ้าบ่มันนั่นบ่เห็น
บ่ทันโพ บ่ได้มาซองมือ้
โอ ย
มึงเหงา
ยาวได้หลายได้นี่
เมียน
เหลือนอนหนึ่งดังนี่ กล่องสิมาอยู่บ่
บ่เอารถนะ
นี่คือของ
โอ้หลายเด้อ เต็มแหนงเลย
แหนงเต็มเลย
อ่อนคักเด้อ
จังสีอ่อนงามจ้ะ โอ้ย หน่อยเกินไปเฮาก็บ่เอาเด้อจ้ะพี่น้อง
ได้อยู่บ่ ก่อนนี้ก็สวย เสียอย่างเดียวห่อน <laughs> มึงจะสิถ่ายไปมุมใดครับพี่น้องเอ้ย มันหลาย มันก็บังน้ำเนี่ย นี่หลืบปุ่นนะ ในซอกในมุม ข้างบน จกเอาเด้อ นั่นดิ นี่ นี่ มันมือ นั่นแหละ เดี๋ยวมึงห้างหมดแดงก็เริ่มไข่เนี่ยละ ก็เริ่มเป็นห้างอีกละ เสียบเป็นเสียบ
โอ้ย หน่อหนังงามเนาะ
หน่อใหญ่ขาวอวบปีกหน่อพี่
ใหญ่ค่ะ
จนยาว
ตัวไหนแม่นบ่ ตัวไหน
แม่น แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่น หักไปแล้ว
ไป ยับไปพุ้น
มาที่ละ
หาทางเขาก่อนพี่น้อง
นี่ กำลังงามเลยนี่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้
ปั๊บ พี่น้อง นี่
กัดหน่อดินเลยเนาะ
ยับเข้าไปอีก
กัดหน่อดินเลย
โอ้ย
งามคัก งามกะดีอะกะดอ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นั่น เห็นบ่
ห่วย ห่วย มันหันไปบ่ได้ ไม้มันสิแทงตาอันตี โอ้ย หน่อนี่มาหลีอยู่แต่ยามใดนี่ สะจนยาว
มีบ่ ก้อนนี้มีบ่
มีอันเดียวนี่ บ่ออก
หมดก้อน
บ่ทันเห็นออกอีก
บ่
ออกไงอยู่
ก็ละน้อยละนิดครับพี่น้องมื้อนี้
ถ้าเบิ่งสิพอแจ็คพอตบ่
เมียน
หาแต่งามได้ล่ะ
หาหม่องเก่าอยู่ครับบ่ทันได้ย้ายหม่องใหม่
แต่งามอยู่
ว่าหม่องนี้เพิ่นจูดหลายแน่ก็เลยมาซ้ำแต่หม่องเก่าๆออกบ่
บ่เปิดพี่น้อง
เอาโอ้ยคือสีดกๆแน่
แม่นจ้ะ
นี่อันนึง
มาทางพี่บัดนี้คอยอวยเด้อจ้ะพี่น้องก็ว่า ไงไปสอบนี่ก่อนมาพี่โอ้มาทางพี่ อุ้ยเนาะ
หมานหมานหมองสองก้อนนี่แหละพี่น้อง
มื้อนี้เนาะ เนาะใหญ่เติบนะ นี่
มันยัง
มัดมาทางพี่
เอาตัดหลุดทางนั้นมันยัง
มัด มีบ่ทาง โอ้มีอยู่เพราะว่าหักไปหลายหลวบแล้วนะคะ
นี่
รวบเรียกหักบ่ทัน
นี่ดิบอก
เฮ้ย
นี่
นี่นะ
นี่อ่อนเลยนี่
อ่อนว่ะได้ยาวอยู่
พี่อันนึงถึงๆนี่เอฟ
นั่นนะ
นี่
นี่ดิ
นี่โอ้ยาวหมด
หมด
เบิ่งครับพี่น้องสภาพอากาศเมฆไม่มีสักก้อนออกเยอะนะแม่นบ่บ่
<laughs> เกือบติดหัวตกยาว
โน่นนี่ยางงามเลย เห็นบ่
ถึง ว่าแต่สิบ่หมานเอาไปเอามาก็เต็มกระตาคือเก่า นี่เบิ่งแหนงนี่ยะ
งามเอา
เดี๋ยวขอขยับขยายก่อน
เห็นแล้ว
แม่
นั่นที่ข้างล่าง กำลังแทงเข้าไปใน
มันงอติ
แมน แทงเข้าไปในหัก
เอ้ยก็แม่นมีน้ำทางใต้นะจ๊ะ
พี่ดิ
สวย อันนี้เราอย่าเพิ่มเอาเนาะ
แม่นนั่นดิจกเอาก่อน
เดี๋ยวก็สิไปจกเอาทางในก่อน
ตัว ข้างใน
นอมันอยู่เทิงสูงพุ่นต้องไปมุด
แม่นนี่อันนึงนี่อันนึง เออนั่น
ต้องไปมุดต้องไปมุด มันก็บ่ได้หาของ
เอา มีปัญหาระบาด ใส่แขนเข้าไปอย่างเดียวครับพี่น้อง หนองามหนอใหญ่ก็ต้องเอาครับ นี่ มันยัง ตอนนี้ก็อวยแล้วครับ อวยไปโหลดไปจากไหนไปหาทางใหม่ อู้นี่รู้สึกว่า อากาศสุดๆเลยพี่น้อง มืดมือหอดคำ ไปทางไหน ออกไปรถ
จ้ะพี่น้อง
หาหน่อใหม่มา
ตอนนี้เราก็มาหอนเหือแล้วเด้อจ้ะ
กินหน่อใหม่
มันคักเติบอยู่ค่ะนี่ ถือว่าได้อยู่ฝนบ่ตกเลยค่ะอยู่ป่าหน่อไม้ แต่ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่จ้ะก็เดียวๆแต่ว่ามีหม่องเพิ่นอันนี้ใหม่อยู่เนาะเห็นอยู่
แมน เมียน
แต่จักสิออกหรือยังก็บ่ฮู้เพิ่นเฮ็ดทาง
อากาศร้อนแห้งโพด
อากาศร้อนแรงค่ะบัดนี้เราก็ไปสายนำแหน่เราก็ไปสานำแหน่เนาะไปกับฮอดป่าก็เที่ยงแล้วค่ะเพราะว่าติดภารกิจเนาะแต่ก็ถือว่าได้ว่าหมานอยู่ค่ะพี่น้องก็ไปเลาะหม้องเดียว สำหรับคลิปนี้ค่ะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ละค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวกรรณิกากับบ่าวสุวินเด้อค่ะ
ตอนนี้ก็วอร์มร่างกายก่อน
จ้ะวอร์มไว้ก่อนลังหาสิได้เก็บเห็ดไวๆเขาว่าพายุสิเข้าเพิ่นละวะ
บ่มาซ้ำมื้อนี้
จ้ะ เอาล่ะพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะสิพาไปเฮ็ดหยังดอกพี่น้องถ้าเบิ่งก่อนมันฮ้อนเอาโพด
เนี่ย